สุดเศร้า โรเบิร์ต สายควัน เสียชีวิตแล้วอย่างสงบ หลังจากที่บอลเชิญยิ้มเพิ่งมาประกาศข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบว่าโรเบิร์ต สายควันได้หายจากโรคมะเร็งแล้ว แต่ทางแพทย์ได้ระบุว่าโรเบิร์ตได้ป่วยเป็นวัณโรคปอด รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ล่าสุดเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีบอลเชิญยิ้มได้แจ้งให้ทราบว่าโรเบิร์ต สายควันได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์